หมิวก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากมาทำงานที่ประเทศเกาหลีหมิวก็เลยหมิวก็เลยโทรไปถามพี่คนนั้นเลยที่ที่อยู่เกาหลีเนาะพี่เอหมิวโทรไปถามเลยนะหมิวปุ๊บปั๊บมากเลยหมิวอู้ทำไมอยู่เกาหลีทำไมได้ได้ตังค์เยอะจังหมิวโทรไปถามแกเลยนะว่าพี่หมิวอยากไปเกาหลีพี่เขาบอกว่าซื้อตั๋วมาเลยซื้อตั๋วบินมาเลยอืมตอนนั้นหมิวหมิวก็แบบว่าสองจิตสองใจอยู่เนาะแล้วหมิวก็เลยโทรไปถามป้าหมิวตอนนั้นป้าหมิวแกอยู่เกาหลีเนาะหมิวก็เลยไปโทรไปถามป้าหมิวป้าหมิวก็เลยบอกว่าให้เรียนให้เรียนเพราะว่าถ้ามาเป็นผีน้อยค่าค่าอะไรนะค่ารักษาถ้าสมมติว่าเข้าเราน่ะเข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วยได้ไข้เนี่ยค่ารักษาแพงมากแล้วหมิวก็รู้ว่าสุขภาพหมิวไม่ค่อยดีด้วยแหละเพราะหมิวเคยผ่าตัดไงหมิวสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยแหละแล้วมันอากาศเย็นแล้วหมิวเป็นคนขี้หนาวด้วยหมิวก็คิดเยอะหมิวก็เลยไปเรียนตอนนั้นหมิวไปเรียนที่แมนสีแมนส